เราสามารถบริจาคเลือดได้บ่อยแค่ไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพค่ะ วันนี้ป้าปอจะมาไขข้อสงสัยของหลายๆคนนะคะว่าคนเรานี้สามารถไปบริจาคเลือดได้บ่อยแค่ไหนนะซึ่งจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ปกติร่างกายของคนเรานะคะ ก็จะมีเลือดอยู่ประมาณ 8% ของน้ำหนักตัวเลยนะคะ โดยเฉลี่ยคนเราก็จะมีปริมาณเลือดอยู่ประมาณ 5 ลิตรนะคะ อันนี้เฉลี่ยนะคะ ถ้าคนที่ร่างกายโตสูงใหญ่ก็จะมีปริมาณเลือดมากกว่านี้นะคะ ก็คือ 8% ของร่างกายค่ะ แต่จริงๆแล้วเลือดประมาณ 5 ลิตรเลยค่ะ ถ้าคิดเป็น 100% ร่างกายของเราก็ต้องการใช้เพียง 80% เท่านั้นค่ะ และส่วนที่เกินอีก 20% นะคะ เป็นส่วนที่สามารถบริจาคได้ โดยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเลยค่ะ ปกติแล้วไขกระดูกก็จะทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดอยู่ 3 ชนิดนะคะ ก็คือเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และก็เกล็ดเลือดค่ะ เม็ดเลือดแดงนะคะ ปกติจะมีอายุอยู่ 120 วันค่ะ พอถึง 120 วันเขาก็จะเป็นเม็ดเลือดที่แก่แล้วก็สลายตัวไปค่ะ สำหรับเม็ดเลือดขาวและก็เกล็ดเลือด จะมีอายุประมาณ 5-10 วันค่ะ พอครบอายุเขาก็จะสลายไปเหมือนกันค่ะ เม็ดเลือดที่สลายที่เสื่อมออกไปเนี่ยค่ะ มันจะหายไปไหน มันก็จะถูกกำจัดออกจากร่างกาย ผ่านเหงื่อ ผ่านปัสสาวะ ผ่านอุจจาระ แล้วไขกระดูกก็จะสร้างเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาแทนที่ ดังนั้นคำถามที่ว่าเราสามารถบริจาคเลือดได้เท่าไหร่ถึงจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ก็สามารถบริจาคเลือดได้ทุก 3 เดือนเลยค่ะสำหรับคุณผู้หญิงเขาก็แนะนำให้บริจาคเลือดได้ทุก 6 เดือนค่ะ อันนี้ก็เป็นไปตามกลไกของร่างกายนะคะ โดยปกติผู้หญิงก็จะมีการเสียเลือดประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะคะ 6 เดือนก็พอดีสำหรับผู้หญิงค่ะ 3 เดือนก็เหมาะกับผู้ชายค่ะ เพราะฉะนั้นก็คงเข้าใจกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มีหัวใจอันเป็นกุศล บริจาคเลือดบริจาคร่างกายให้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์นะคะป้าปอก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ทำกิจใดก็ให้สมหวังนะคะ สำหรับวันนี้ก็นำความรู้ดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ